เก็บหอยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูการเก็บหอยนะคะ วันนี้เราอยู่ที่หาด Lancieux ก็ลมแรงค่ะ วันนี้อากาศดีค่ะ มีแดด คนก็มาเก็บกันเยอะนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่าเก็บกันยังไงนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันค่ะ